สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอะไรให้ทุกท่านฟังนะครับ บางคนถามผมว่า ข้าวต้นเตี้ยเนี่ยจะมีรวงไหมนะครับ แล้วก็ถามมาว่า ข้าวต้นสูงเนี่ย รวงมันจะใหญ่นะครับ ผมก็จะอธิบายให้ท่านฟังนะครับว่า ข้าวเนี่ย มันใช้ความสูงเท่าไหร่ในการออกรวง คุณเคยสังเกต คุณเคยรู้จักมันดีแค่ไหนนะครับ ข้าวมะลินาปีเนี่ย ต้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มแตกกอสูงขึ้นมาเนี่ย1 ศอกเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าไอ้ศอกนั้นน่ะ หรือว่าไอ้ข้อป้องที่เขาเติบโตขึ้นมาแต่ละป้องอ่ะ มันเติบโตขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อะไร ถ้ามันไม่หนีน้ำท่วมนะครับ ถ้ามันไม่แตกกอ ถ้ามันไม่ได้โตเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นข้าวพันธุกรรมที่สูงนะครับ คุณก็จะมองว่าข้าวมะลิเนี่ยถ้าต้นเตี้ยรวงจะไม่มี จริงๆแล้วข้าวมะลินาปีเนี่ย เขาใช้การโตเนี่ยแค่ศอกเดียวแหละครับ มันก็สามารถออกรวงใหญ่กับใหญ่เท่ากับพวกที่สูง 200-300 เซนได้เหมือนกันนะครับ แค่ข้าวสูงเนี่ย คุณเคยเห็นแต่ข้าวสูงๆไงคุณไม่เคยเห็นข้าวมะลินาเตี้ยแล้วได้รวงใหญ่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ให้คุณอธิบายตามหลักการว่า ถ้าคุณปลูกมะลิให้มันต้นเตี้ยได้จริงอ่ะคุณจะไม่เจอปัญหาล้มนะครับ ส่วนเรื่องปัญหารวงอ่ะจะต้นเตี้ยต้นใหญ่อ่ะรวงมันก็ใหญ่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจคำว่าแบบพิมพ์แบบมะลิอ่ะยังไงรวงมันก็ใหญ่ครับมะลิรวงเล็กเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีหรอกนะครับ นอกจากคุณจะไปตัดต้นตัดใบมันทิ้ง มันถึงจะรวงเล็กนะครับ เพราะว่ามันเติบโตมาปั๊บเนี่ยรวงมันมี200เมล็ดก็คือ200เมล็ดนะครับรวงมันมี300เมล็ดต้นจะใหญ่จะเล็กอะเมล็ดมันก็มีเท่ากัน ต่างกันแค่ว่าดินตรงที่เขาอยู่อ่ะมันสมบูรณ์แค่ไหน เนี่ย คุณอย่างดูนะครับเนี่ย คุณดูมะลิต้นนี้นะครับเนี่ยที่ผมจับเนี่ยคุณคิดว่าเนี่ยเขาท้องละนะครับ เนี่ยท้องละคุณคิดว่ามีความสูงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยใบหนึ่งศอกเนี่ยความสูงใบหนึ่งศอกอ่ะคุณไม่เชื่อคุณดูศอกผม นี่นะครับ ใบหนึ่งศอกนะครับ ต้นเท่าไหร่ครับ ต้น2 ศอก คือถ้าเราทำข้าวมะลิให้ได้ต้น1 ศอกเนี่ยหรือว่าต้น2 ศอกเนี่ยเพียงพอแล้วครับ เพียงพอกับการที่เขาจะมีกำลังในการสร้างรวงเบ่งรวงแล้ว ส่วนไอ้ที่ทำข้าวต้นใหญ่ๆสูงๆอ่ะอันนั้นมันแข่งกันต้นสูงต้นใหญ่ แล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันก็ล้ม ล้มมาผลผลิตไม่ได้ นะครับดูแลยาก แล้วคุณลองสังเกตนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณดูได้ง่ายๆนะครับ ข้าวคุณล้ม มันกระดกมาสูงเท่าไหร่ถึงออกรวง ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรให้เยอะนะครับ คือคุณปลูกข้าวมาสูงท่วมหัว สูง200เซนแต่ตอนเขาออกรวงเขาใช้ขนาดต้นในการออกรวงแค่ศอกเดียวในการกระดกขึ้นมาแล้วออกนั่นแหละหมายความว่า ข้าวมะลินาปีเนี่ย เราคิดกันไปเองนะครับว่ามะลิเนี่ยเราปลูกข้าวต้องต้นสูงต้นใหญ่ นะครับ ข้าวมะลิเนี่ย เราปลูกมาเนี่ย ต้นมันต้องสูงต้องใหญ่นะไม่งั้นมันจะไม่ออกรวง อ่ะ แล้วผมถามก่อนว่าถ้าผมทำข้าวมะลิต้นแค่นี้พอเนี่ยนะครับเนี่ยต้นเตี้ยแค่นี้พอ ต้นศอกเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมนับคืบไปดูนะ1คืบ นะครับ2คืบนะครับ อ่ะ3คืบ ผมทำข้าวมะลิสูงแค่3คืบ ใบ3คืบ ผมจะได้ ข้าวมะลิ รวงใหญ่ไหม รวงใหญ่นะครับเพราะอะไรเพราะข้าวมะลิมันเป็นข้าวที่มีพันธุกรรมที่รวงใหญ่ต้นสูงนะครับแต่พวกคุณอ่ะมันจะมีความสามารถในการทำมะลิให้ต้นเตี้ยได้หรือเปล่านี่คือความสามารถคือโจทย์ที่ผมอยากให้พวกคุณคิดอยากให้พวกคุณทำ ไม่ใช่ว่า ข้าวต้องต้นสูงต้นใหญ่นะแล้วมันล้มนะครับแล้วมันล้มขึ้นมาปั๊บเนี่ยตอนข้าวมันกระดกเพื่อจะออกรวงเนี่ยกลายเป็นรวงเล็กไปเลยนะครับ รวงเล็กนี่ก็ไม่ได้ว่ามันเล็กเกินไปนะครับก็อยู่ประมาณ120เมตรหรือ110เมตรนะครับอยู่ประมาณนั้น ส่วนถ้ารวงใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ200เมล็ดนะครับ200เมล็ดนี่คือเรานับถึงเมล็ดเต็มนะครับเราไม่ได้นับถึงเมล็ดที่ มันไม่เต็มนะครับถ้าคุณไปนับแบบเมล็ด เต็มหมดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับมะลิยังไงคุณก็ไม่มีทางสร้างน้ำนมได้เต็มทุกเมล็ดอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือต้องเข้าใจก่อน ผมไม่ได้ทำข้าวแค่นั้นนะครับผมดูตั้งแต่เมล็ดนะครับดูตั้งแต่ขนาดต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับว่าต้นใหญ่เนี่ยมันได้ปริมาณน้ำนมได้ปริมาณรวงที่ดีไหม กับเปรียบเทียบไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยแต่เราเพิ่มจำนวนที่มันหนาขึ้นเนี่ยเราได้ผลผลิตที่ดีขึ้นบ้างไหม นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่มันล้มกัน ก็มาต่อนะครับ ก็จากที่ผมอธิบายให้พี่ๆฟังตั้งแต่ ต้นคลิปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ ข้าวเนี่ยพี่ๆลองสังเกตนะครับว่า ข้าวที่เราดูแลแล้วก็เลี้ยงมันมาเนี่ย เราเลี้ยง เพื่อจะเอารวง นะครับหรือเราเลี้ยงเพื่อจะเอาต้น ฉะนั้นมีคนตั้งคำถามว่า ข้าวเนี่ยถ้าต้นเล็กนะครับรวงจะเล็ก ผมตอบคุณเลยว่ามันไม่จริงครับมันไม่จริง ข้าวเนี่ย เขาใช้พลังงานในการสร้างรวงเนี่ยแค่ศอกเดียวนะครับ ส่วนไอ้ที่เราปลูกกันมาสูงท่วมหัวเนี่ยสูงจนล้มแบบนี้แบบของแม่ผมที่ล้มเนี่ยคุณดูลักษณะรวงนะครับเนี่ยรวงมันก็ได้แค่นี้แหละครับเนี่ยมะลิเนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับลักษณะรวงของข้าวมะลิอ่ะ มันก็จะยาวอยู่ประมาณ1คืบมือนะครับให้ต้นมันสูงแค่ไหนยาวแค่ไหนมันก็ได้รวงที่ขนาด1คืบมือไม่ว่าคุณจะปลูกหนาปลูกบางรวงมันก็ใหญ่ด้วยกรรมพันธุ์ที่เขาใหญ่ขึ้นมาแค่นี้นะครับเนี่ย นะครับคุณจะเอาใหญ่แค่ไหนล่ะคุณจะใหญ่กว่านี้มันไม่ได้หรอกครับให้คุณหว่านบางแค่ไหนรวงมันก็แค่นั้นนะครับ แต่ไอ้ที่เขาสูงเขาโตนะครับ เพราะว่าอายุ กับ กรรมพันธุ์ที่ว่ากรรมพันธุ์เขาเป็นข้าวสายพันธุ์สูง นะครับ และไอ้ที่เขา สูงเนี่ยเขาสูงเพราะอะไร เขาไม่รู้จะเอาสารอาหารที่เขาดูดซับจากดินน่ะไปเลี้ยงจุดไหนไงครับ เหมือนคนอายุยืนยืนน่ะนะครับ เขาก็อยู่แล้วก็กินแล้วก็ใช้ชีวิต จนมันยืดยาวกว่าเขาจะถึงเวลาที่จะต้องออกรวงเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะเอาสารอาหารไปทิ้งไว้ที่ไหน นั่นแหละครับคือประเด็น ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับคุณลองไปดูก็ได้นะครับข้าวที่ต้นสูงสูงต้นใหญ่ต้นสูงรวงเขาอะ มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าไอ้ข้าวต้นเตี้ยๆเล็กๆหรอกครับ เพราะจริงๆแล้วพลังงานที่ข้าวเขาต้องการจริงๆอะเพื่อเอาไปเลี้ยงรวงอ่อนอะมันแค่ต้นศอกเดียวนะครับ แต่ไอ้ที่เขายืดยาวเนี่ยเขายืดหนีน้ำนะครับยิ่งล้มมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งกระดกหนีน้ำเท่านั้นนะครับคุณลองดูก็ได้นะครับ ส่วนตัวก็ ที่ทำข้าวมาผมมองว่าเราปลูกข้าวเร็วนะเราปลูกข้าวก่อน เพื่ออะไรเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันหนีน้ำท่วมนะครับเราปลูกข้าวเร็วเพื่อให้ข้าวมันหนีหญ้านะครับหรือว่าเรา กลัวว่ามันจะแล้งไม่มีน้ำนะครับ เนี่ยคุณดูแปลงนาแม่ผมเนี่ยจากแปลงข้าวหางเต็มนาเนี่ย ก็ถือว่า มันก็เหลือน้อยอ่ะแทบจะไม่มีโผล่ให้เห็นแล้วข้าวหางนิดหน่อย แล้วตอนนี้ข้าวหางก็เริ่มจะแพ้ข้าวมะลิแล้วคุณดูลักษณะเห็นไหมครับ ข้าวหางก็แทบจะสู้ข้าวมะลิไม่ได้แล้วนะครับ สรุป ผมมองว่ามันอยู่ที่ระบบการจัดการของเราอยู่ที่ความเข้าใจของเรานะครับ เนี่ยนะครับข้าวหางเขาก็สู้ข้าวปีไม่ได้แล้วนะครับเริ่มฟุบลงไปแล้วข้าวหางคราวนี้ก็เหลือแต่ข้าวปีออกนะครับ บางจุดที่งามเขาก็ออกก่อนอันนี้กำลัง เริ่มออกป่าปลายแล้วนะครับจากจุดที่ตรงไหนล้มเดี๋ยวมันเริ่มออกป่าปลายมากขึ้นเดี๋ยวเราก็จะฉีดยานะครับฉีดยาเร่งออกนะครับหรือว่าบำรุงท้อง โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ คุณอย่าไปฟัง คนให้มันมากนะครับว่าข้าวต้นสูงต้นใหญ่รวงจะใหญ่มันไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าข้าวหนึ่งต้นเนี่ยเขาต้องการพลังงานหรือต้องการต้นเนี่ยขนาดไหนที่จะเอาไปเลี้ยงรวงไหวความหมายของผมอะแค่นั้น ก็คือถ้าเราทำข้าวมะลิได้ศอกเดียวอะแล้วออกรวงได้เลยเนี่ย นั่นอะ คือมันก็ได้รวงที่ใหญ่ปกติครับไม่เกี่ยว แต่ส่วนใหญ่มันไม่มีใครทำข้าวมะลิให้มันต้นได้ศอกเดียวได้ไงจะปลูกช้าก็ น้ำท่วม จะปลูกเร็วก็ต้นสูงล้มเหมือนของแม่ผมเนี่ยเห็นไหม นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ความรู้อ่ะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ ความรู้จะสำคัญมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ พื้นที่นาเราเอาไปปรับใช้มากกว่านะครับเนี่ยมันก็ล้มหมดนะครับเนี่ย แต่ถามว่ารวงมันใหญ่ไหมมันก็ได้จากรวงเท่าที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับรวงก็จะประมาณเนี้ย นะครับก็เริ่มออกแล้ว ถามว่ามะลิต้นปีก็จะเริ่มออก ในเดือนตุลานี่แหละครับไม่เกินวันที่23ตุลาก็ออกหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ปลูกต้นปีอ่ะ ส่วนกลางปีกับปลายปีก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เนี่ยนะครับลักษณะมะลินะครับเนี่ย รวงก็นั่นนะครับนั่นนะขนาดรวงก็เดี๋ยวรอมันออกหมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวรอฉีดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พามาดูนะครับแปลงข้าวหางของแม่ผมก็ เหลือนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากก็ถือว่า ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นก็อย่างที่บอก คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับหลักการเหตุผลที่ว่าเราปลูกข้าวมะลิกัน ปลูกกันตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราปลูกเพราะอะไรเพราะว่าหนีปัญหาหญ้าหนีปัญหาข้าวล้มหนีปัญหาน้ำท่วม หรือยังไง นะครับส่วนคนที่ปลูกทีหลังเนี่ย เขาไม่อยากให้ข้าวมันล้มและเขาอยากให้ข้าวได้แค่ศอกเดียวเขาก็จะปลูกช้าๆนะครับเพื่ออยากให้ข้าวได้แค่ศอกเดียวนะครับแล้วออกรวงเนี่ยนะครับลักษณะรวงนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยมะลินะครับเนี่ย นะครับรวง อันนี้ก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มทำการฉีดนะครับฉีดเร่งออกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ขนาดรวงนะครับ แล้วแปลงนาแปลงนี้25ไร่ก็อย่างที่บอกใส่ปุ๋ยแค่5ลูกแล้วก็ใส่รอบเดียว นะครับลักษณะข้าวก็เขียวดีปกตินะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ สำหรับผมปลูกมาผมก็ ยังไม่เคยเห็นมะลิรวงเล็กหรอกครับไม่ว่าต้นเขาจะเล็กจะใหญ่รวงเขาก็ใหญ่ปกติอยู่แล้วเนี่ยนะขนาดต้นเตี้ยๆหญ้าเยอะๆรวงเขาก็ใหญ่ปกตินะครับ คุณต้อง เข้าใจด้วยนะครับว่าแต่ละจุดที่เราทำเนี่ยเราทำไปเพราะอะไรนะครับ ต้นสูงทำเพราะอะไรต้นเตี้ยทำได้ไหมน้ำจะท่วมไหมคุณก็ต้องมองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ